อรุณสวัสดิ์ครับ เช้านี้ขอแบ่งปัน ตั้งชื่อเรื่องว่า ความคิด ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ โอเค เรื่องความคิดอันนี้สำคัญมาก เพราะว่ามันจะอยู่ติดตัวเราไป พูดง่ายๆว่าตั้งแต่ลืมตาตึ้งตื่นขึ้นมาเลย เราจะคิดดีคิดชั่วคิดร้าย มันก็อยู่กับตัวเรา แต่มันไม่ได้เท่านั้นไอ้ความคิดเราเนี่ย มันบังคับให้ปากเราพูดด้วย แล้วก็มันอาจจะสื่อสารออกไปกระทบกับสภาพแวดล้อมเรา ว่ามันจะเป็นความคิดร้ายหรือดี นี่แหละคือหัวข้อที่ว่าทำไมความคิด เอ่อ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมหรือเปล่า หรือไม่อย่างไร เมื่อกี้พูดเรื่องตอนตื่น เอาจริงๆแล้วตอนนอนไม่ใช่ว่าสมองเราอาจจะหยุดทันทีนะครับ เขาก็มีกระบวนการเรียบเรียงความคิดที่มันฟุ้งกระจายซับซ้อนเยอะแยะเอาไปเรียงเข้าลิ้นชักอย่างดีนะ พูดง่ายๆว่าสร้างความทรงจำเอาความทรงจำระยะสั้นที่สำคัญ ไปเรียงเพื่อเป็นความทรงจำระยะยาว แต่มันไม่ได้เท่านั้น มันยังมีความสามารถเอา ความทรงจำเล็กๆหรือยาวๆหลายๆอันมาต่อเนื่องเชื่อมกันเป็น หนังซีรีส์เรื่องใหม่ ให้เราเพลิดเพลินในตอนนอน นะครับ ไม่รู้เพลิดเพลินหรือเปล่า ฝันดีก็เรียกเพลิดเพลิน ฝันไม่ดีก็เรียกฝันร้ายนะครับ ประมาณนั้นสรุปแทบจะคิดกันตั้งแต่ หัวใจเต้นเลยหรือเปล่า <laughs> โอเค อันนั้นเรื่องหนึ่ง แต่วันนี้ประเด็นที่บอกว่าความคิดที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมหรือไม่อย่างไรนะมันก็มีประเด็นข่าวว่ามีนักข่าวผู้หญิงท่านหนึ่ง พูดจาผมไม่ลงรายละเอียดไม่ลงชื่อแล้วกัน ที่มันทำร้ายจิตใจ กับบางคนที่เป็นโรคภัยนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ดี พูดง่ายๆว่าท่านเป็นนักข่าว แล้วท่านออกสื่อมีคนเห็นเยอะ โดยเฉพาะยิ่งถ้าเป็นอินฟลูด้วย อินฟลูเอนเซอร์ด้วยที่มีคนติดตามหรือคนคอยชมเยอะ ไอสิ่งที่ท่านพูดออกไป มันก็จะกระทบกระเทือนกับคนหมู่มากนะ ขอวงเล็บไว้นิดนึง อาจจะด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็แล้วแต่ แต่มันพอมันพ่น มันพูดออกมา แล้วมันเกิดคลื่นยักษ์สึนามิที่ทำให้คนบาดเจ็บ เดือดร้อนขึ้นมานะครับ สิ่งที่รับผิดชอบก็คือเราทุกคนผมเคยพูดเสมอว่ามีการทำผิด ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ เมื่อเราผิดแล้วเราต้องแก้ไข เราต้องขออภัยทั้งตัวเองที่ผิดแล้วก็คนอื่นที่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วย มันไม่ได้เป็นการ แก้ปัญหาอะไรที่ดี แต่แค่มันเป็นความรับผิดชอบของคนคนหนึ่งที่พึงกระทำได้นะครับ ก็แนะนำให้ออกมาขอโทษ ออกมาสลด ออกมาทำความเข้าใจถึงคนอื่นที่ไม่พอใจบ้าง บางเรื่องบางทีเรามีเจตนาดี เราพูดออกไป คนอื่นไม่เข้าใจ อันนั้นเรา เขาเรียกว่าทำความเข้าใจกับมันได้ แต่บางเรื่องที่มันคิดว่า เอ๊ะ มันไม่ดีจริงๆ มันพลาดจริงๆ อันนี้ควรจะยอมรับ อันนี้คือเรื่องหนึ่งที่อยากจะมาพูด เรื่องความคิด และความคิดอีกอย่างหนึ่งซึ่งตอนนี้ผมว่า คนก็นิยมกันค่อนข้างเยอะขึ้นเรื่อยๆ ก็คือการ deep talk การมานั่งคุยกันถึงปัญหา การมานั่งคุยกันถึงวิธีแก้หรืออะไรสักอย่างนึงนะครับ ซึ่งถามว่าเป็นสิ่งที่ดีไหม เป็นสิ่งที่ดี เพื่อที่ทำให้คน เอ่อเห็นมุมมองที่กว้างออกไปนอกจากความคิดของตัวเอง ว้าว ฝนตกเริ่มหนัก งานเข้าแล้ว เดี๋ยวจะออกไปข้างนอกไม่ได้หรือเปล่านะครับ เนี่ยความคิดใหม่ก็เข้ามาแล้ว ฉะนั้นแล้วเราต้องหลบฝนแล้วก็เตรียมปิดเทปนี้โอ้โหเนี่ยฝนตกค่อนข้างหนักเลยนะครับ สรุปความคิด ถ้าเป็นความคิดที่ดี มันไม่เพียงลำพังที่จะดีต่อเรา มันยังจะสื่อสาร และมันยังจะดีต่อใจเรา ด้วย ฉะนั้นแล้วก็ขอให้เราคิดให้ดีไว้ก่อน นะฮะ แต่เราจะดีไม่ดีนะบางทีเราไม่ได้เป็นคนตัดสิน แต่ขอให้เราคิดทบทวนแยกแยะดีๆว่านี่คือความคิดที่ดี แล้วมันน่าจะเป็นการสื่อสารที่ดีกับ คนอื่นด้วย ประมาณนี้นะครับ คิดให้ดีมีประโยชน์แน่นอนครับ